เอิ้น
ชีวิตที่
ย่างเอาไกลบ่นี่
อยู่
มาอยู่นี่แม่ด้วย
ในป่า
โอ้อยู่นะติ
จ้า อยู่ในบ้านก็
ชีวิตที่อยู่แบบ
นั่นปลูกเฮ็ดสวนผักแล้วก็
สละ
สิมาเล่นน้ำขึ้นว่ามันเนี้ยมาเนาะซั่นดอก
อืม
ชีวิตที่อยู่แบบยอม
ตา
ยอมแบบไม่กลัว
อือยัน
ช่างมันอะไรเงี้ย
เอาไปหาก็ได้ ไปใช้เพิ่นก็สิไป
หรือชีวิตที่อยู่แบบ
เขาซุป
ยอมรับสภาพความเป็นจริง และจริงๆสิ่งที่เรา
เขาใส่ในนี่เอา
ยอมที่ไปอยู่อย่างนั้นก็คือต้องการ พิสูจน์ตัวเอง
อันนี้ จังได
จะนำกันนั่นล่ะ
ถ้าอยู่วัดแล้วก็สบายทุกอย่างนะ เราก็ยิ่งไม่
หาผู้เฒ่าเฮ็ดนา
ไม่รู้ว่าสิ่งที่อยู่ภายใน
ใส่บาตรอื่นนั่น
อยู่ภายในใจของเรา มันจะแสดง กิริยา แสดงฤทธิ์เดชอะไรมั่งเราไม่รู้ ถ้าเราอยู่ที่สบาย พระสมัยโบราณเรียกว่าลำบากที่ไหน
นี่นี่
จะไปที่นั่นทุกข์ที่ไหน
บาบาท
อัตคัดขัดสนที่ไหนก็จะไปที่นั่น เหมือนเหมือนบางเหมือนบางเรื่องว่าผีดุที่ไหนจะไปที่นั่นนะพูดถึง
จาก นี่ไปบ้าน
ครูบาอาจารย์พระ
ไกลบ่
สามกิโลจ้ะ
ที่เป็นพระป่าในยุคสมัยโบราณ
เลยสิยางน้ำทางคือสิยางลัด
ไปทางว่าหลาย
ยุคสมัยหลวงปู่แหวนหลวงปู่
มา
อ่า
ออกไป
เสาหลวงปู่มั่นนี่ก็แล้วกัน
วัดดงเตี่ย
ยุคนั้น
เลยบ้าน
ผีดุที่ไหน
ป้องไปบ้านหยัง
ไปที่นั่น ที่ไหนมี
น้องออก
น้องออก
เสือช้างมีสัตว์ร้ายเยอะ
จ้า
ป้องกับน้องออกนี่ไกลกันบ่
ก็จะไปที่นั่น ที่ไหนลำบากก็จะไปที่นั่น
ไกลจ้า มันสิไปตีนเขายิงแค่
ที่สบายที่ปลอดภัย
ระยะโลโลนี่ว่าอยู่ห่างกัน
จ้าจ้า
ที่ไม่มีสัตว์ป่าที่
โลหนึ่งนี่แหละจากน้องป้องไปหากัน
น้อง น้องออก
ไม่มี
น้อง
ผีดุผี
น้องน้องนกออก
ร้ายก็ไม่ไปจะไปที่ที่ลำบาก
ไปน้องตีนเขา จ้า
อ๋อน้องนก
ไปเพื่อต้องการทดสอบและพิสูจน์ตัวเอง
สาธุ
ไปเพื่อทดสอบและพิสูจน์ตัวเอง
แม่เด้อ
แม่มันเลย
เพราะว่าการที่ไปอยู่ออกจากวัดไปนั่นก็หมายถึงว่าต้องไปอยู่ในป่า
อืมบ่อันบ่รับใบแบ่งบ่รับเงินดอก
ถ้าไปในรูปแบบของธุดงค์
อ่า
ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งธุดงค์นี่คือต้องสมาทาน นะสมาทาน
น้ำบางเงิน
ข้อไหนก็ต้องปฏิบัติตามข้อนั้น
เด้อ
โอ้ย
เช่นว่าสมาทานอยู่กลางแจ้งเป็นวัดนี่
อาปุราปา
เราจะมาอยู่ในที่มุงแบบนี้ไม่ได้ แบบที่เห็นเนี่ย
วะอิโตทินังเป
จะอยู่ในที่บังที่มุงแบบนี้ไม่ได้เลย ถ้าสมาทานอยู่กลางแจ้งเป็นวัด
ตังตุยหัง ขิปปะมังวะสัม
ก็คือต้องไป
ปุเรนตุสังกปา จันโท
ก็ต้องไป
โสยะถามะนิโชติระโสยะถา
อยู่ ปรากฏอยู่ข้างนอก
ทีติโย
นอกกุฏิ
วัต
นอกถ้ำ
โรโควินัส ตุมา
อ
โตภวัตวันตราโย
อยู่ ห่างจากโคนต้นไม้ไป
สังโฆภวะอภิวาทนาสีริสานิ
หรือจะไม่ต้องกางกฎไม่ต้องกางเต็นท์
ปจายโนจตารโอธรรมา
ก็ภาวนาอยู่
อายุวันโนสุ
ในที่แจ้ง
ขัง ขอเราเทพ
อาจจะตาม
วา จงรับรู้เป็นสักขี
เลือกสวนไรนา
สาธุการแห่งบุญ
หรือในโคกในที่โคกที่
ทาน ก็อุบาสิกา
ที่ไม่มี
ผู้มีจิต
ที่มุงที่บัง
พระพุทธศาสนา
ก็ไปอยู่กลางแจ้งเลย
สงฆ์
หรือบางที่ก็
อานิสงส์ผลนี้จง
สมาทาน
พบชาติ
อยู่โคนต้นไม้เป็นวัด
ด้วยมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพาน
ก็คือจะไม่เข้าไปอยู่ในกุฏิ
คนที่
ไม่อยู่ในเสนาสนะไม่เข้าอยู่ในศาลา
การ
หรือไม่กางเต็นท์ ไม่กาง หลังคาอะไรสักอย่าง
สงฆ์โล เขากัน
จังหวะตาละว่าเจ้าอ่อน
จะอยู่โคนไม้เป็นวัด
เบื้องนี่แหละเขา
ก็ต้องเข้าใจด้วยว่าระเบียบการอยู่โคนไม้เป็นวัดคือต้องปฏิบัติอย่างไร
ไปเขาเขาเอ้ยมัน
อ๋อโยมบ้าน
อยู่กลางแจ้งเป็นวัดต้อง
เคยมาเนี่ย
ต้องเรียนรู้ระเบียบเลยว่าเมื่อเราสมาทานอยู่กลางแจ้งเป็นวัดแล้วมีข้อวัดปฏิบัติอย่างไรบ้าง
จัง
ที่ห้ามและอนุญาต
เปล่าเดี๋ยวน่าอยู่นี่ดอก
อันนี้เขาเรียกว่าธุดงค์แต่ต้องสมาทานถ้าไม่สมาทาน
คือไป ร่วมกับแดงเต้า
ข้อวัด
ในใจว่าสิ
ธุดงค์
เอาบักพริกผงเอา
ก็จะไม่ปรากฏ
แป้งกับขวดใส่ถุงใส่ไข่ให้
หรือจะ
ก็โยม
สมาทานอยู่ป่าช้าเป็นวัด
อืม
เราก็ต้องไปเฉพาะที่ป่าช้านะที่ไม่ใช่ป่าช้าก็ถ้า
เอาเราก็ซื้อนมซื้อ มายำแล้งกัน
อืม
อันนี้
เราก็ต้องเรียนรู้เลยว่าการสมาทานอยู่ป่าช้าเป็นวัดมีข้อวัดปฏิบัติอย่างไรบ้าง
พูดได้ตัวที่วันนี้รักท่องรับปล่อยอย่างไรโอ้ย เดี๋ยวจะไปดอกกันหางบาง
นอกจากเราสมาทานที่จะอยู่ป่าช้าแล้วไปอยู่ป่าอื่น
นี่ ทางมาล่ะยาบ่เข้าบ้าน
ป่าไม้ธรรมดาจะได้ไหม
ก็อยู่นี่ก็
เราจะต้องเรียนรู้ด้วย
เขาอยู่นี่สอง
ถ้าเราไปอยู่ป่าไม้ธรรมดา
บางสันละ
ก็ทั่วไปอยู่แต่ภูเขา
ก็ได้ขึ้นหนึ่งฉันไปนอนที่บ้าน
อ่าแต่มันไม่ได้มันไม่ใช่ป่าช้านี่นะก็ถือว่าผิดนะ
โอ้คน ซุ้มนอกวัด
เมื่อสมาทานแล้วมันต้องอย่างนั้นเรียกว่าธุดงค์
ไปซื้อนมซื้อน้ำไปว่า น้อง
แต่ว่าแบกกฎสะพายบาตรธรรมดาแต่ไม่ได้สมาทานข้อใดข้อหนึ่ง
ไปมืออื่น
ต่อไปนี่ก็
ไปเพื่อแสวงสปายะคือสถานที่อันเหมาะสมสมควร
เขา เข้าไปข้างใน
คุณอาจารย์มาเ
ที่พออยู่ได้ทำให้อยู่ได้เป็น
ไปเพชรบูรณ์
เป็นสิ่งแวดล้อมที่สามารถสงเคราะห์อนุเคราะห์พรหมจรรย์เราได้ก็เรียกว่าสปายะ
ไป ฮักครอบครัว เลี้ยงลูกหน่อยๆนี่ก็ได้หาสิบกว่าปีแล้วเพื่อน
ไปเขต ไปเขต
แสวงหาที่สปายะปลีกวิเวก
ถ้าเขาเขต
ปลีกวิเวกหมายถึงว่าอยู่เพื่อบำเพ็ญ
ร่วง
ทำงานทะดวง
โดยการปล่อยวางซึ่งกิจ
ไปหาข้าวโพด
คนบอ
ภาระต่าง
หลายคนอยู่
มีอันเจ้าของ
ๆตั้งแต่เรื่องกิจนิมนต์ตั้งแต่เอกลาภ
มารับ
อาบอกกันฟังว่าไปหารับจ้างรับได้ก็พากันไป
ต้องปล่อยวางและ ทิ้งทั้งหมดในขณะ ที่ตั้งสัจจะสมาทานที่จะมุ่งมั่น
ไปหา
นั่น
แสวงปลีกวิเวกไป
อ่า ไปปีเดียวดอกว่าได้ว่าเป็นเขา
อย่างนี้เป็นต้นเขาเรียกว่า
ไปเป็นนั่นเราก็เลยไปแล้วก็
ไปหลายปีแล้วเลย
แสวงสปายะปลีกวิเวก
วัน ว่าลูกชายได้หาสิบปีแล้ว
แล้วก็ต้องปล่อยวางการงานทั้งหมด
แล้วสนามแล้ว
จ้ะแต่คุณอาจารย์
เพื่อบำเพ็ญเพียรโดยตรงล้วนๆ
โอ้
การบำเพ็ญเพียรในที่นี้อาจจะมีในรูปแบบ
จ้ะเป็น
โยมแม่
แบบโบราณ
เออ
ตามในพุทธประวัติที่ได้กล่าวสอนไว้ตามในหลัก ในประวัติของพระอริยะ
หามาคน
เออเห็น
พระอริยสาวกได้กล่าวถึง
พันนี้พอเห็นเมีย
ก็คือเดินจงกรมนั่งสมาธิ
ตายกับเผาเงี้ยกัน
บำเพ็ญภาวนา
วันพัน นี่เราเฮี้ยงกัน
นะจะจะพูดตามหลัก
เพราะหากว่าเฮี้ยงกัน
ตำนานดั้งเดิมดั้งเดิมเลยคือบำเพ็ญเพียรทางจิตใจ
มันก็มาออกเขาเก่าออก วันนี้เราไปออกผู้เดียว
หลังจากที่พระพุทธเจ้า
เรียกนกได้หลายที่เขาได้ได้
เอ
ปรากฏแล้วในดวงจิตของสิทธัตถาราชกุมาร
เมื่อตะกี้ได้บักหลายบัดนี้ คือจังได
ตอนที่สิทธัตถราชกุมารได้บำเพ็ญทุกขกิริยา
ฝันว่าได้ พ่อกับแม่มาเฮี้ยงกันเขา
เมื่อคืนเนี่ย
นะไม่สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าเลยนะมีแต่ความทุกข์
ยอดได้มาใส่บาตรโอ้ ย
หูดีหูดี
ทรมาน ก็เลยละ
ได้รับบุญ
จ้าผู้ละว่าโยมแม่มาตั้งพระขึ้นมาแล้วเลยว่า
วางซึ่งวิธีการเหล่านั้น ที่ทรมานตน
โอ้ยโยมก็บ่ได้ซื้อ
ก็จะเปล่าประโยชน์ไม่ได้อะไร
มาบัดนี้สนกัน
นะเขาเรียกว่าทิ้งสิ่งเหล่านั้นวางสิ่งเหล่านั้นไป
ว่า คุณอาจารย์ว่าบ่รับ
แล้วก็มา
โมทนาสา
บำเพ็ญเพียรทางจิตเมื่อรู้ความเป็นจริงรู้จักแนวทางเห็นแนวทางแล้วก็มา
สิมาว่าสิแม่นได้
บำเพ็ญเพียรทางจิตใจ
ของ พออยู่พุ่น
ตรงนี้แหละเราจะต้องชัดเจน
เขากินแล้วว่า
บางคนไม่ชัดเจน
พ่อเถาะวางสิแล้วว่า
มาไม่สามารถจะบอกได้ว่าบำเพ็ญเพียรทาง
ตายอยู่แล้วเราก็เลยว่าพ่อเถาะ
จิตใจทำอย่างไร
กับพ่อคุณ
ในขณะเกิดความอยากขึ้นมา
มีมี ปลอดภัย
เราควรใช้
เดินทางปลอดภัย
เราควรใช้ภูมิธรรมอะไรเป็น
จ้าน้องป้อมมันบอก
เป็นตัวชำระ
คุณอาจารย์ไปกินเขาน่ะ
เป็นตัวรู้เป็นตัวเข้าใจเป็นตัวเข้าไปตาม รักษาคอยรักษาเพื่อไม่ให้
น้าน้องสาวมี
การถ่ายถอนและการยกเลิกการ
สองสามโมงก็สิเดินทางต่อแล้ว
ที่จะทำให้ตน
เดินรับเจ้าคุณอาจารย์ไปกินเขาเถอะบัดนี้
ได้
เบื่อหน่ายคลายความเพียร
ปฏิงานไป
ทิ้งความเพียรวางความเพียรไปแล้วตนก็ไปทำธุระอื่นไม่
บ้านเอง บอกคุณอาจารย์
แมนแมน
ไม่บำเพ็ญเพียรต่อไปแล้วคือไม่ทำไม่ปฏิบัติต่อไปแล้วคืออยากจะลุกก็ลุกอยากจะนั่งก็นั่งอยากจะไปไหนก็ไปอย่างนี้ไม่ได้ไม่ไม่เรียก
น่ะ
เวียก็อยู่น่ะ
ว่าบำเพ็ญเพียร
จ้าไอ้
การบำเพ็ญเพียรในที่นี้เราต้องพูดถึงทั้งสองฝ่ายคือฝ่ายที่เป็นนามธรรมและรูปธรรม
ไอ้ก็ไปเห็น เลี้ยงนั่น เราทั้งอยู่
โยมไขนี่ผู้ชาย
ทางนามธรรมก็คือ
เริ่มไข่
นะเราต้องมีสติสมาธิเนี่ย
เมียเพิ่นเนาะ
เลี้ยง
ตามรักษาจิตคอยควบคุมคอยคอยกำกับจิต
ไขนี่ชื่อ
เลี้ยงจ้า
เหลียง
ให้มากเท่าที่จะทำได้ นะ
อืมไข่
ช่วงที่เราบำเพ็ญเพียรอยู่
ตอนชื่อเหลียงผู้เมียชื่อ
ถ้าสมมติเราจะบำเพ็ญเพียร
ดอก
อธิษฐานว่าถ้าเราไม่สามารถที่จะ บำเพ็ญสมาธิฌานอภิญญาเกิดขึ้นได้เราจะไม่ลุกจากที่เราจะคอยดูแลจิต
เดี๋ยวเย็น
จะคอยบำเพ็ญภาวนาอยู่อย่างนี้จนกว่าจะบรรลุถึงสำเร็จถึงความเป็นพูดถึงฌานอภิญญาสมาบัติ